สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำบิวคร่าวๆนะผมเป็นแบบง่ายๆนะแบบ ไวที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าบิวนี้เล่นยังไงอัพยังไงนะครับผมต้องบอกเลยว่าบิวนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับผมเป็นของต้นฉบับมาจากของยูทูบเบอร์ท่านท่านหนึ่งนะครับผมชื่อพี่จุงนะครับผมเออน่าจะเป็นชาว เกาหลีนะฮะเออเขาเล่นบิวนี้ไว้ ซึ่ง บิวเนี้ยเวอร์ชันแรกอ่ะมันจะเป็นสายฟ้าของอันนี้ครับ ก็คือเราใส่เป็น spark นะนี่เราจะผ่าลงมารัวๆ แต่ประเด็นคือ พอปรับ patch มาเนี่ย เราต้องเปลี่ยน build นะครับผมกลายมาเป็นใช้ Frost Wall แทนนะครับผม โดยง่ายๆเลยครับผมเราจะไปที่ passive ก่อนนะครับผม เราจะมาดูกันว่า passive นั้นอัพอะไรกันบ้างนะครับ passive เนี่ยต้องบอกว่าต้องเล่น Blood Mage เท่านั้นนะครับผม จริงๆเล่นสายอื่นก็นะ แต่ Blood Mage จะง่ายกว่าเพราะ Blood Mage เป็นสายที่แบบเป็นอาชีพที่มีคีเยอะนะครับผมเนี่ยครับ ก็คือ passive ก็อัพตามนี้เลยมาทางซ้ายนะฮะ อ่าคีเห็นป่ะผม ส่วนใหญ่จะเป็นคีล้วนๆนะครับผมทำให้ สายเนี้ย เวลาเล่นแล้วมันแบบมันไปสุดกว่าทุกอาชีพนะฮะเออก็คือง่ายกว่า ส่วน passive ก็อัพตามนี้นะครับผมขึ้นไปนะฮะเน้นไปที่ค่าคีเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับผม คีคีอ่าขึ้นไปคีแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือ crit spell damage bonus นะครับผมเออก็จะทำให้ skill แรงขึ้นนะครับ เนี่ยครับผมขึ้นไปง่ายๆเลยครับ อ่าคร่าวๆนะ หรือถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของต้นฉบับไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยง่ายๆเลยเออ ส่วน Jewel นะผม Jewel ต้องบอกว่าเราเนี่ย จะใส่อะไรก็ได้นะ แต่ที่ต้องมีเลยคือ Recovery Mana สองเปอร์เซ็นต์นะผม on kill ก็คือฆ่า monster แล้วได้ Recover Mana ก็คือ Re Mana สองเปอร์เซ็นต์นะผมอ่า เนี่ยฮะเหมือนที่ผมใส่อย่างนี้เลยนะ ก็คือ Jewel ไม่มีตายตัวนะผมจะใส่อะไรก็ได้นะผม ส่วนอันนี้จะเป็น crit damage bonus ครับผม cast speed ก็คือผมจะเป็นทางด้านเพิ่ม damage แล้วนะดูว่าผมดูสังเกต damage ดีๆครับผม skill นี้คือเราใช้เป็น skill หลักนะครับผม Gatling เอ่อ Getter Getter Lightning Bolt นะครับผมดูครับผมพอถอดออกปุ๊บ damage จะตกไป สามพัน อ่า นี่เหมือนกันนะผมนี่คล้ายๆกันเลยเห็นไหมครับผม เราจะเน้นไปที่ damage นะครับผม ให้มันแรงๆเพื่อปิดบอสปิดอะไรง่ายๆขึ้นนะครับ ไป ส่วนที่สองผมเราจะมาเน้นที่ของสวมใส่ก่อนนะครับผม อ่า ของสวมใส่ ของสวมใส่ง่ายๆเลยครับผม หาคาถาอะไรก็ได้นะครับผม ที่มี critical critical คือค่านี้ครับ นี่ ให้สูงที่สุดที่คุณหาได้ ส่วนอันนี้นะ Lightning Lightning Spell Skill แล้วแต่เราเลยครับ แล้วแต่งบประมาณเราเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้แค่บวกสองนะ บวกสองก็คือจะทำให้ damage แรงขึ้นมานะครับผม อ่า แต่บวกห้าจะแรงกว่า แต่ว่าสำหรับผมก็คือไม่จำเป็นเพราะมันตายอยู่ดีนะ monster ไม่ว่าจะบอสอะไรอย่างเงี้ย อ่า ส่วนบอสอาจจะช้าหน่อย ดูว่าผมเราจะถอดทางด้านของคาถาออกให้ดู เห็นไหมครับ ไอ้ Lightning อ่า Lightning Bolt ของเราจะเหลือแค่เวลสิบเก้า damage แค่ หมื่นเจ็ดพัน แต่พอเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยจะเป็น สี่หมื่นหกพัน เพราะว่า damage ของ Greater Lightning เนี่ยมันมาจากค่า Critical ด้วยนะครับผม ยิ่งคีเยอะยิ่งแรงนะครับ อ่ะผมจะใส่แหวนนี้ให้ดูนะครับ ดูนะครับ อ่าของสวมใส่นะ ใส่แหวนลงไปปุ๊บ เห็นปั๊บ เป็น ห้าหมื่นสี่พัน และคีคีเก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือตีไป ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม อ่า แค่นี้แหละครับผม ส่วน core หลักของบิวนี้นะที่ต้องหาเลยคือเสื้อครับ เสื้อเนี่ยอยากให้ลด cooldown เยอะๆไว้ก่อนนะครับผม อ่า จริงๆสามกว่าก็ได้นะสามกว่าก็ได้ แต่เสื้อนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างแพง ซึ่งในบิวต้นฉบับเขาบอกว่าเสื้อเนี่ยแพงมาก อ่า ถ้าใครงบน้อยก็อาจจะลำบากหน่อย ก็คือคุณจะเล่นสายนี้คุณต้องมีเสื้อนี้เท่านั้นครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือรองเท้านะครับ รองเท้ารองเท้านี่สำคัญมาก เอาไว้ combo combo กับ skill นี่เลยครับผม นี่เลยฮะ อ่า เหมือนลิงก์กันเลย ก็คือรองเท้านี้ครับผม ตรงข้างล่างสุดเห็นไหมครับผม ตรง deal สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage overkill เห็นไหมครับ ก็คือ damage ที่ล้นออกมา สมมติเรามี damage หมื่นหนึ่งบอสเลือดห้าพัน เราก็ฆ่าบอสไปปุ๊บ อีก ห้าพันน่ะ มันจะกระจายออกมาเป็น เอ แอล อี ระยะ สอง เมตรนะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกว่าดีมาก ก็คือทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวขึ้นนะผม ต้องบอกเลยว่ารองเท้านี้ก็มีราคาผมราคาก็ขึ้นมาเหมือนกัน ตอนแรกก็คือถูกมากนะ อ่า อีกอย่างหนึ่งไปที่สำคัญเลยผมก็คือนี่ฮะสร้อยสร้อยนี้คือ key หลักครับผมย้ำว่าเป็น key หลักเลยนะผมของ build นี้ key หลักพอๆกับเสื้อเลยนะ ก็คือ ถ้าเราไม่ใส่สร้อยนี้เราจะไม่ได้ skill นี้ครับผม ดูซ้ายมือนะผมตรงนี้นะอ่าเราถอดออกปุ๊บเห็นปะมันจะหายอ่าคือเราต้องมีสร้อยนี้เลย เราไปหาสร้อยนี้ได้ผมสร้อยนี้ไม่แพงนะถูกมากสร้อยนี้ตลาดถูกมาก เนี่ยผมสร้อยนี้จะได้เลเวลเลือกพยายามเลือกเลเวลอ่า Lightning Bolt สิบเก้า นะครับ มันจะมี สิบแปดถึงสิบเก้า นะอ่าก็คือไม่แพงก็ตามงบเลย แต่ที่แพงหน่อยก็คือจะเป็นค่า Dex ที่บวกมานะผมอ่าถ้า Dex บวก สิบห้า ก็จะแพงกว่านี้นะครับผม ไปครับผม ต่อมาก็คือเข็มขัดอะเข็มขัดอันนี้แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนเลยแต่ผมใช้อันนี้นะครับผม เพราะว่ามันติดมากับบิวเก่านะครับ ต้องบอกว่า สำคัญเหมือนกันสำหรับบิวเก่านะ บิวใหม่เนี่ย ตอนที่พี่จุงคนเกาหลีเขาทำอ่ะเขาไม่ใช่เข็มขัดนี้แล้วนะผม คุณสามารถใช้เป็นเข็มขัดอื่นได้นะ เออ เข็มขัดอื่นได้เลย จะเป็นเข็มขัดแบบ ต้านอะไรนะต้าน resist ต้านสถานะ ต้านค่าต่างๆ ได้เลยสบายๆ ชิวๆแล้วผม เออส่วนถุงมือต้องเป็นถุงมือนี้เท่านั้นนะผม พยายามเลือกคีให้สูงที่สุด คีสูงที่สุดคือไหน คืออันนี้ครับ นี่ critical hit chance ก็คืออันที่สองครับผม ผมเลือกมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จริงๆมีสูงกว่านี้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าใช้ได้ เพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมค่าคีของเราด้วยครับ อย่างหนึ่งคือถุงมือนี้ครับผม พยายามเลือกที่เป็นค่าคีนะผม อันที่สองนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะอ่าในตลาดเราหาได้เลย หรือจะเอาต่ำกว่านี้ก็ได้นะ ก่อนหน้านี้ผมใช้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผม ก่อนปรับ patch นะ เออแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เพื่อให้ค่าคีสูงขึ้นด้วยนะครับผม เนี่ยครับ ของสวมใส่มีแค่นี้แหละครับผม อีกอย่างนี้สำคัญด้วยนะ แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างถูกตลาด ก็คือสิ่งนี้ครับ สปิริต ก็คือคุณจะใส่อะไรก็ได้มือรอง แต่ขอแค่เป็นสปิริต เห็นสปิริตผมไหมครับผม มันบวก สองร้อยสี่สิบ นี่ฮะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะเอามาใช้เนี่ยผม Cast on Ki เดี๋ยวผม Cast on Ki Cast on Dot Cast on Cast on Dot ใช้ ร้อย Spirit Blink ใช้ หกสิบ อ่า แล้วก็จะเป็น Cast on Ki หนึ่งร้อย อ่า ผมพูดไปยังวะ อ่า สามอันนี้นะ สามอันนี้ก็คือ สองร้อยหกสิบ ไปแล้วผม สปิริต แล้วก็ใช้เนี้ยครับ Grim Feast กันตายครับผมอีก สามสิบ สปิริต ส่วนที่เหลือนั้นน่ะ ต้องบอกว่าคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยผมยังเหลือแบบสปิริตอีกประมาณ ห้าสิบ นะครับผม ขวาล่างเนี่ยนะ อีก ห้าสิบ ก็บอกว่าของสวมใส่มีแค่นี้แล้วผม key หลักเลยนะผมที่ต้องหาเลยคือเสื้อ รองเท้า สร้อย ซึ่งสิ่งที่แพงที่สุดในบิวนี้ ในบิวนี้เลยนะผมคือเสื้อครับผม ถ้าคุณหาเสื้อได้เนี่ย คุณ adapt ได้หมดเลย คุณอยากเล่นอะไรก็ได้ ซึ่งเสื้อบอกว่ายอดฮิตมาก ตอนนี้ราคาก็แพงมากเหมือนกัน อ่า ต่อไปนะผม เราจะไปที่ของต่างๆที่ไม่ค่อยจำเป็นนะ อันนี้นะผม หมวก หมวกคุณจะใส่อะไรก็ได้ถ้าคุณเลย ต้นฉบับอ่ะ เขาจะใส่เป็นหมวกอันนี้ครับ นี่ผมจะให้ดูนะ นี่ ต้นฉบับจะใส่เป็นหมวกอันนี้นะ แต่ว่าผมไม่ใส่ เพราะว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ผมใส่มาเป็น Rarity Drop นะครับผม นี่ฮะ Rarity Drop หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันธาตุ เพิ่ม max เพิ่มเพิ่ม max เลือด max mana เพิ่ม Energy Shield แค่นี้เลย อ่า เพราะผมเป็นสายหาของนะ ส่วนแหวนสองข้าง แหวนสองข้างผมใส่เหมือนเดิมครับผม Rarity Rarity ฟ้าผมก็คือหาของ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กันธาตุ ฝั่งนี้เหมือนกันครับผม หาของแล้วกันธาตุแล้วก็บวก int อ่า ที่บวก int เพราะว่า stat ผมมันไม่พอนะ อ่า ครับผม ก็คือ พอใส่สองแหวนเนี้ย แล้วผมใส่นี้ด้วย เห็นไหมครับ มันก็จะคูณเข้าไปอีกเออคูณเข้าไปอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เออใครไอเล่นตามนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าก็จะแพงหน่อย แต่ว่าถ้าเล่นตามบิวที่เขาแก้มาแล้ว ของต้นฉบับของคนเกาหลีของพี่จุงเนี่ย ก็คือจะถูกกว่าเยอะมากๆ เพราะเขาไม่ได้ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรอะเข็มขัดนี้นะ เออผู้ผิดเข็มขัดนี้ ไม่ใช่เข็มขัดนี้ อ่า แล้วก็สร้อยสร้อยเขาจะใช้อะไรก็ได้นะ อืม แค่นี้แหละครับผม ต่อไปเราจะไปที่ skill skill link อะไรบ้าง skill link ก็คือ ผมเนี่ย ใส่ตามของบิวต้นฉบับเป๊ะๆนะผม มี adapt บ้างบางครั้งนะ ก็คือ skill ที่คุณต้องมีเลย ก็คืออ่ะ อันนี้ Lightning Bolt ถ้าคุณมีสร้อย skill มันโผล่มาให้อยู่แล้ว auto ถัดมานะผมคือ Cast on Key Cast on Key เนี่ย คุณต้องมีเอามาด้วยนะผม ต่อไปก็เป็นทางด้านของ Archmage Archmage เนี่ยไม่ต้องจำเป็นนะผม ผมใช้ก่อนหน้านี้ผมใช้เพราะว่าก่อนอัพ patch ก็คือใช้ค่าบอสเออมันไม่งั้นมันหลุด เอามา Cast on Dot ครับผม Cast on Dot ต้องมีนะครับผม แล้วก็ Blink แล้วก็อันนี้ Cast on Key อีกทีหนึ่งผมจะอธิบายทีหลังว่าทำไมผมมี สอง อันนะ อ่า แล้วก็ Mana Template อันนี้สำคัญ แล้วก็ Grim on แล้วก็ Grim Feast ครับผม แล้วก็ Eye of Winter เนี่ย มาเริ่มที่อันแรกครับผม เมื่อเราใส่สร้อยนี้ลงไปใช่ไหมผม ให้เราใส่ gem ตามนี้เลยผม Concentrate อ่า เพื่อสร้าง Damage Area มากขึ้น แล้วก็ใส่มาที่ Considerate Casting ครับผม มา มันก็จะลิงก์กันมาต่อเลยนะผม เห็นไหมครับ เพิ่ม damage ด้วย เห็นไหม เห็นไหมอ่า อันที่สามผมเป็น Spell Echo Spell Echo นี่ ซึ่งอันนี้ถ้าถอด damage จะเยอะขึ้น แต่ว่าใส่ไว้เนี่ย damage จาก Echo ผมว่ามันดีกว่า อืม ส่วนอันนี้สำคัญเลยนะ ทุกคนสำคัญเลยครับผมก็คือ gem ก้อนนี้เนี่ย มันลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับทำไมถึงทำลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์เอามาใส่อันนี้ ปกติอันเนี้ยเราจะใส่ที่ blink นะ build เก่านะ เพราะว่าคุณเห็นนี้ไหมครับ cooldown cooldown คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ซึ่งก่อนปรับ patch มาเนี่ย cooldown อ่ะมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะ ซึ่งฟ้ามันจะผ่ารัวๆผมฟ้าผ่ารัวๆแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงรัวๆแบบถี่มาก unlimited เลย แต่ประเด็นคือ patch ปรับมาทำให้นี่ครับ มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นี่ผมแบบใส่ลด cooldown ไปเยอะมากแล้วนะ เออทั้งเสื้อทั้งอะไรทั้งแบบสลักลงไปในสร้อยอีกนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วพอใส่นี่หน่อยปุ๊บ มันจะผ่าใกล้เคียงกับของต้นฉบับคือของเดิมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ซึ่งถ้าใครทำ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้เนี่ย ก็คือจะเป็น god เลยครับผม เหมือน patch ที่แล้วเลยก็คือคุณเก่งแบบ over เหมือนเดิมเลย อ่า ซึ่งอันนี้สำคัญคุณต้องทำให้มันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ให้ได้นะผม อย่างบังคับเลย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เท่านั้นนะ หรือถ้าใครทำ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้ก็บอกผมด้วยนะ ผมผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะผม เออ ซึ่งอย่างนี้แล้วผมส่วน damage อะไรไม่ต้องสนครับ เอาให้ประมาณ สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ยังไงก็ได้ผมฆ่าบอสได้อยู่แล้วนะ แล้วไปที่ Cast on Crit ครับผม Cast on Crit แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้เป็น ทางด้านของสายฟ้านะเออ แต่พอปรับมาเราจะเปลี่ยนเป็น Frost Wall ครับผม Frost Wall ทำงานยังไง ผมจะ insert คลิปขึ้นให้ดูนะครับผม ลองดูนะฮะ เห็นไหมครับ คือมันจะ ผ่าแล้วก็มีน้ำแข็งออกมา แล้วก็ผ่าน้ำแข็งออกมา คือเป็น loop ของมันนะผม เออ เป็น loop ของมันเลยนะ หมุนวนไปวนมานะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้คือ Frost Wall เนี่ยไม่ต้องใส่เวลสูงก็ได้นะ ก็คือมันไม่ได้แรงขนาดนะผม ใส่แค่ให้มันไม่เปลือง mana mana ให้หมดพอ อ่า ผมก็ใส่ไปเวลเก้านะ อืม อันที่สองก็คือ spell ครับผม spell cast นะ spell cast นี่ก็ใส่ตามมาเลยครับผม ติดติดบอกเลยว่าตามมาติดติด คืออยากให้ใส่ตามเข้าไปเลยนะ แล้วก็ energy retention อ่า เพื่อส่งเสริม skill trigger นะครับผม ต่อมาก็เป็น Im ครับผม gem Im นะ แล้วก็บางหน้าเป็นของ Fortress ครับผม Fortress เออ Fortress ครับผม นี่ฮะ แค่นี้เลย แค่นี้ loop เราเริ่มจะทำงานแล้วนะ ต่อมาพี่ Cast on Dodge ครับผม อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ใช้เหมือนเดิมเป๊ะๆจาก patch ที่แล้ว ก็คือใช้เป็น Spark ผมใช้ Spark เวลต่ำนะผม มันจะได้ไม่เปลืองเลือดเปลือง mana อ่า แล้วก็อันที่สองมาเป็น Chain ครับผม อันที่สามก็มาเป็น Acceleration ครับผม เพิ่มความไวของ Project Speed ครับผม สายฟ้าจะ เขาเรียกอะไรอะสายฟ้าจะไหลไวขึ้นเนี่ยครับ อ้าว นี่นี่นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยไอ้เส้นเส้นเนี่ย ไอ้หนอนนี่จะไหลไวขึ้น อ่า ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิมครับผม Spark เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ผมใส่ Spark สองอันแล้วก็ Chain แล้วก็ Acceleration ต่อมามาที่ Blink นะฮะ Blink ผมใส่เป็น Arcane Tempo ครับผม อันนี้คือลด cooldown นะ แล้วก็มาเป็นทางด้านของ Clarity Clarity ใช้ทำไม Clarity เนี่ยต้นฉบับเขาไม่ใช้กันนะผม แต่ผมใส่ ผมใส่ลงมาเพื่อ ทุกครั้งที่เราใช้ skill เลย skill เนี้ย active อยู่อ่ะ มันจะ re insert mana regen น่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรบิวนี้ผมถึงต้องใช้อันนี้นะ Clarity เพราะว่าผมไม่ต้องกดเดินครับ ผม blink ตลอดเวลา อ่า มันก็เหมือนเราใช้ skill นี้ตลอดเวลา ไปด้วยนะ ก็คือให้ mana regen ไวขึ้น ส่วนอันนี้ Cast on Crit อีกอัน ผมว่าทุกคนสงสัยแน่ว่าทำไม อ่า เดี๋ยวผมจะบอกตอนจบนะ อืม ต่อไปที่ Mana Tempest Mana Tempest คือเอาไว้ เอาไว้ boost damage ครับผม ก็คือใช้ Mana Tempest เนี่ยจะ boost damage ขึ้นที่สูงมาก ส่วน gem ที่ใส่คือ Inspiration ครับผม แล้วก็ทางด้านของ Arcane Surge ก็คือยังไงใช้ยังไง Mana Tempest ดูฮะ Mana Tempest ผมจะใช้นะ คุณดูตรงนี้ครับ damage ผมแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ เวลาผมตีบอสผมจะใช้ Mana Tempest ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น แปดหมื่นห้าพัน อ่าคือจะแรงกว่าถ้าถอด Spell Echo ออกก็คือเป็นแสนเห็นไหมครับผมแสนสอง เนี่ยเออก็คือแรงมาก ก็คือใช้ไว้ฆ่าบอสอย่างเดียวนะ Mana Tempest ส่วน Grim Feast ก็ใส่ไว้ผม ใส่ไว้กันตายนะมันช่วยเราได้เยอะเหมือนกันอันนี้ไม่อะไรมากส่วนอันนี้ครับผม Eye of Winter คืออะไร คือ skill ฆ่าบอสของผมครับผมจะไม่ blink นะตอนฆ่าบอสอ่ะ นี่ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ฮะ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเนี่ยก็คือบอสตายเลย ลองดูได้ครับเนี่ยผมจะ insert ขึ้นมานะตอนผมฆ่าไอ้บอสตัวตุ่นนี่นะ เห็นไหมครับ skill มัน loop รัวๆ loop ไป loop มาเรื่อยๆอ่ะมาที่อันนี้ Cast on Key อีกอันที่ทุกคนน่าจะสงสัยว่าผมใส่ทำไมสองอันหรือต้นฉบับเขาใส่ทำไมซึ่งต้นฉบับเนี่ย เขาใส่ไว้ฆ่าบอสครับทุกคน ก็คือเวลาถึงคุณฆ่าบอสใช่ป่ะ ให้คุณปิด Cast on Dot ปิดเลยนะกดคลิกขวาปิดปุ๊บแล้วมาเปิดทางด้าน Cast on Key อ่า ซึ่งเปิดแล้วมันทำไมมันจะมี Cast on Key อยู่สองอันเห็นไหมครับข้างบน ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำงานเป็น loop อ่ะสมมติผมแบบเปิดปุ๊บผมก็กด Mana Tempest แล้วผมก็กดเนี้ยใส่บอส สิ่งที่ loop ก็คือ มันจะ loop คือ Cast on Key อันแรกมันจะสร้าง Frost Wall ขึ้นมาครับผม จากนั้นก็จะฟ้าผ่า อ่าฟ้าผ่าเสร็จแล้วก็จากนั้นคือ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น อันนี้จะช่วยส่งเสริมให้มันติดคี คือมันจะ loop วนไปวนมาวนไปวนมารัวๆคือวนกว่าบอสจะตายครับ ก็คือแบบ loop วนไปวนมาฟ้าผ่าหนึ่งที น้ำแข็งขึ้นฟ้าผ่าน้ำแข็งขึ้นฟ้าผ่าน้ำแข็งขึ้นอย่างเงี้ยครับผมรัวๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือไม่มีวันจบวันสิ้นเนี่ยเอาง่ายๆจนกว่าบอสจะตายแต่ข้อเสียคือ ถ้าบอสมีสอง phase ถ้าบอสมีสอง phase คุณเองที่จะตายผมใช้มาแล้วนะผม test มาแล้วผมตายบ่อยมากผมใช้อย่างนี้ปรับตามเขาเลยนะเห็นไหมครับดูเลือดอ่ะ อันนี้คือถ้ามีบอถ้ามีมอนอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะลดเลือดเราจนหมดเลยนะแต่เราไม่ตายนะลดจนหมด พอถึงเวลาที่บอสแบบถ้ามันสะกิดเราได้อะถ้าบอสมีสอง phase อ่ะเราจะตายแทนก็คือจบ อ่า มันทำให้ผมไม่ใช้อันนี้นะ ผมจะปิดออกแล้วก็มาใช้เหมือนเดิม แต่การฆ่าบอสของผมเนี่ยผมจะ adapt มาจากของเขาก็คือ ง่ายๆครับผม Mana Tempest กดนี่คือจบ ฆ่าบอสได้ทุกตัวครับผมผมลองมาแล้วผมไปดูไลฟ์ผมได้นะผมเมื่อวานผมฆ่าบอส Citadel บอสบีทได้หมดนะผมแค่นี้เลยคุณใช้แค่นี้เลย เนี่ยครับผม comp ก็มีบิวมีประมาณนี้นะผมไม่ไม่ยากนะแค่นี้เลยส่วน gem เนี่ยหาไม่ยากง่าย ของเนี่ยที่ยากสุดก็คือเสื้อ เสื้อยากสุดรองเท้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะตอนนี้นะเข็มขัดก็คือไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้นะผมเออเนี่ย key หลักมีแค่หนึ่งเสื้อ สองสร้อย สามคือนี่แล้วผม รองเท้าส่วนคาถาก็หาที่มัน cri เยอะ cri เยอะ แล้วก็เป็น lightning damage ด้วยนะถ้าจะให้ดีนะถ้ามีงบนะผมถ้าไม่มีงบก็หาอะไรก็ได้ผมไอ เป็น cri เยอะๆ แล้วก็เป็นบวกเลเวลสักหน่อยหรือจะเป็น เพิ่ม damage spell อะไรก็ว่าไปครับผม ส่วนอันนี้ จะเป็นเพิ่มสปิริตคุณไม่ต้องสนอะไรเลย ในนั้นน่ะ อาจจะสนแค่ค่านี้ก็ได้อะ เนี่ยบวก INT ยี่ห้าเห็นไหมครับ อ่าเพื่อเอาให้ stat เรามันสูงๆหน่อย แล้วก็ใช้สปิริตสองร้อยขั้นต่ำคุณ search เลยในตลาด สองร้อย แค่นี้เลยครับผม ส่วนเสือขวดเดือนขวดยาผมว่าปกติไม่ใช้นะ อ่ามันก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมเล่นเมื่อวานน่ะขึ้นมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงผมเวลาฆ่าบอส เวลาฟาร์มมอนเป็นสั้นๆนะผม เออ ส่วนใครที่อยาก build damage นะกับข้าง damage เลย หรือคิดว่าเอ้ยเราเราไปฆ่าบอสแล้วเนี่ย บอสมันตายช้าว่ะ ใช้เหมือนกันแล้วนะ ให้คุณถอดแหวนออกสักข้าง เช่นผมจะถอดแหวนวงนี้ออกปุ๊บ คุณเห็นนะครับผม คีผมมันจะเหลือ แปดห้าเท่าเดิมนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้บวกคีนะ เห็นไหม แต่ damage ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะลดลง แต่เราไม่สน เพราะว่าอะไร เรามีแหวนคีแหวนคีนี่คุณซื้อได้ตลาด ถูกมาก โคตรถูก ผมใช้แค่แค่นี้ คุณใส่นี่เข้าไป ปุ๊บห้าหมื่นสี่หรือถ้าคุณบ้าคลั่ง damage กว่านี้นะ เห็นครับ เห็นตรงนี้ไหม เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคีคีคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ผมตีไปร้อยเลยนะ ปัดเศษไปเลย คุณอยากบ้าคลั่งกว่านี้ อยาก kill บอสให้ตายในครั้งเดียว เวลาลงแบบเซคาม่ามายาจินหรือว่าเคออสอ่ะ ก็คือ เนี่ย ถ้าคุณอยากฆ่าบอสไวๆนะ คุณใส่แหวนที่เบรกวงครับ ให้มันเป็น เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม <coughs> นี่ครับ ฆ่าบอสได้ชัวร์ๆ one hit one hit ผมบอกเลย มา อีกอย่างสุดท้ายทุกคนคงสงสัยว่า ไอ้บิวเนี่ยมันทำงานยังไง มันทำงานตามค่าขีครับ ถ้าคีคุณสูง skill นี้ออกรัว พอ skill นี้ออกรัวปุ๊บ skill นี้จะตามมา นี่จะตามมากันติดๆเลยนะ ก็คือสายฟ้าผ่าปุ๊บ อันนี้ขึ้นฟ้าผ่าปุ๊บ นี่ขึ้น ฟ้าผ่าปุ๊บ นี่ขึ้น วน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 ไป ซึ่งมาทำงานกับ blink ของเรา blink ของเราก็คือ Cat on Dot ครับผม เราใส่ไว้ทุกครั้งที่เรา blink จะมีสายฟ้า ซึ่งถ้าคีเยอะมันก็จะผ่ารัวๆน้ำแข็งผ่ารัวๆน้ำแข็ง อ่าผม insert ให้ดูง่ายๆครับผมเนี่ยฮะ คือว่ามันจะทำให้คุณเล่นง่ายเคลียร์ map ไวจี แบกใครก็ได้ ผมแบกมาหมดทุกดันแล้วนะผม ก็คือชิล easy เลยนะ คือ comp นี้แบบง่ายๆบิวนี้นะ เออ แค่นี้ผมไม่มีอะไรมาก จบแล้วผม ต้องบอกว่าง่ายๆ โอ พี แล้วโหดด้วยนะ แต่ข้อเสียคืออาจจะแพงหน่อยตรงเสื้อ เออ เสื้ออาจจะแพงหน่อย ที่เหลือก็ชิลเลย ไปคอนเทนต์ไหนก็ได้ คือ อ่ะ ผมเสริมให้ก็ได้ Rarity เนี่ย คนอาจถามว่าทำไมผมใส่ Rarity หมวกอะไรเงี้ยสร้อยเส้ย เพราะว่า Rarity เนี่ย ผมเอาไว้ฟาร์มนะ ฟาร์ม ดี วาย ซึ่งวันหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่าสิบเม็ด อ่าส่วนเหลือจะเก้าเม็ดเมื่อวานอ่ะที่ผมไลฟ์สดๆเลยผมได้มาเก้าเม็ดกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ผมรวมถุงมือถุงมือขายด้วยนะเออ ซึ่งถ้าคนขยันเล่น หรือขยันฟาร์มได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับผมจริงๆผมสามารถทำ rarity ให้เยอะกว่านี้ได้นะ เนี่ย rarity ผมอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบหกซึ่งเซตเก่าคนที่ผมจะเปลี่ยนของอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบหกถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดนี่แหละผมลืมประมาณนี้แหละอ่า แค่นี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหมนะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ต้นฉบับแปะไว้ข้างล่างครับผมหรือใครสนใจก็เม้นต์มาได้ครับผมผมตอบทุกเม้นต์นะผม แล้วก็อย่าลืมนะผม มีไลค์นะผมเออใครชอบใจหรือสนใจสามารถกดติดตามได้ผมทั้ง YouTube และ Twitch เลยนะครับผม บอกเลยว่าไลฟ์ให้ดูกันสดๆยาวๆนะผมบอกเลยฟาร์มกันมันๆสอบถามได้ตลอดเวลานะผมแต่วันนี้ใครมีอะไรสงสัยก็เม้นต์ไปเลยครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม